สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับผม มาดูรถหล่อๆของ บริษัทสอสำราญดีกันหน่อยครับ ประเดิมเที่ยวแรกเลย ล็อกกี้หน้าเงาครับ วันนี้เทดินอยู่ติดกับถนนสี่เลนเลย ใกล้ๆปั๊มบางจาก อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม คันนี้สติกเกอร์ตี๋เล็กสายมันถึงสองแผ่นด้วยกัน คันแรกออกไป คันที่สองมาแล้วครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รถบางส่วนของทีมงานเนี่ยมาเท นะครับ แล้วอีกบางส่วนนี่ก็ไปเทตามจุดต่างๆครับ ในตัวอำเภอแคนดง ซึ่งก็อาจจะเห็นไม่ครบ นะครับ สอสำราญดีนี่มีเยอะ ประมาณสิบคันครับ วันนี้พี่เปเป้ร้อยโลนะครับ โดดลงจากรถหกล้อ มาขึ้นรถไถ แล้วก็รับหน้าที่เป็นดัมแมนด้วยครับ เปเป้ร้อยโลของเราครับ
เผลอมาได้ยังว่าเผลอมาดำลัดทางไว้แม่
<laughs>
เออเพราะว่าเขาสิได้อัดออกเลย ฮะ นอนเว้นแล้ว นอนเว้นแล้วรถดำก็ได้ครับมือนี่
พี่เปเป้บอกจะนอนแล้วนะ รอนานเหลือเกิน หกล้อก็ไม่ได้ครับ แล้วก็มากระกระจายกันไปเทด้วยนะครับ วิ่งไกลด้วย เดี๋ยวเราเต้รถไถอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เปเป้กันนะครับ เป็นยังไงพี่เปเป้
ฮ้อน
ทำไมวันนี้ได้มาขับรถไถ
บ่มีคนขับ
ป๋าไปใส่ละป๋า
ไปไอ้ตากเขาแล้ว
โอ้ก็เราเกี่ยวเขาหน้าปัง
แมน
เลยไปตากเขา พี่เปเป้ก็ต้องจอดจอดหกล้อเอาไว้แล้วก็มาขึ้นรถไถ
หืม ให้ลูกเขยมันขับแทน
อ๋อ ลูกเขยของเสี่ยจัน
แมน อยู่หุ่นกำลังมวนเลยอยู่บ่
ตอนนี้นะ
อืมเขาชิงกันแย่งกันนะ <laughs> คันเดียว
รถขุดกี่คันนี่
คันหนึ่งเอาโรงงานน้องแบบ งาน
อยู่ใส่
อยู่แถวบ้านปวดละ งานคลองบ่หลอกคลอง
งานไมโครอย่างเดียวบ่
แม่น
เขาชิ่งกันนี่หมายความว่าจังไดนี่
แซงกันในบ่อ
อ๋อแข่งกันในบ่อ
<laughs> ไปเบิ่งเอารถกันบ่เสีย
<laughs> เสี่ยภูมิขับไมโคร
แมน
โอ้มันละครับงานนี้ เดี๋ยวจะต้องตามไปที่บ่อครับ เขามาเทนี่กี่คันเนี่ยจุดนี้
สามสี่คันนี่นะ
สามสี่คันเราเห็นไปแล้วสอง เอาอ่าอ้นไหนมานี่บ่
มัน โอ้ มาโดนมาเกีย
<laughs> จอบร้อยได้เสืออ้นนี่
ขายอย่างเดียว ช่วงนี้
<laughs>
พากันขายเบิดเอาเปรียบสุด แต่แกบ่สั่งดอกขายก่อน
เออ ขอให้เห็นแมันบ่จะโบกแมันบ่
ผู้ใดโปกก็ขายอย่างเดียว แล้วก็เอาเงินไปให้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ โอ้กระท่อมนี้น่าอยู่เหลือเกิน ง่วงแล้ว แม่นบ่นี่
ว่าแล้วฮ้อน
ถ้าอยู่อย่างนี้นี่ง่วงเลย
นั่นเด้ซุ่มหนึ่ง
โอ้เสียงรถอยู่นี่
แม่น
เข้าไปข้างโรงเรียนบ่
แม่นไป
ข้างโรงเรียนแคนดง เอาตามไปที่บ่อแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ พี่เปเป้บอกว่า อยู่ที่บ่อดินเนี่ยมันมาก งั้นดูแค่สองคันนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ